โอเค ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน MTA MORGEN CITY นะครับ ก็เป็นประเทศแนวอ่า story นะครับ ก็คือจะเน้น story เป็นหลักเลย แล้วก็จุดผาดโผนจุดจกปูนนะครับ เล่นได้อย่างอิสระนะครับผมมีตำรวจให้ทุกวันนะครับ ออนไลน์ ห้าหก คนเลยตำรวจต่อวันนะนะ แล้วก็ประชาชนนะครับ รวม on คือตอนนี้นะครับ ยี่สิบ บวกแน่ๆครับ ทุกๆวันเลย ติด ยี่สิบ บวกทุกวัน เอ่อแล้วก็สังคมการขายนะครับ ก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ สามารถหาของมาขายเป็นเงินจริงก็ได้ เงินในเกมก็ได้นะครับ มาในวันนี้ผมจะมาสอนพื้นฐานของผู้เล่นทุกๆคนนะครับ ที่ว่าเพิ่งเข้ามาเล่นหรือว่าเพิ่งรู้จักประเทศนี้นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราจะเกิดอยู่ที่เมืองหลักนะครับ ก็คือเมืองตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุดตลาดกลางเลยนั่นแหละนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยที่เป็นวงๆนะครับ ก็จะเป็นจุดขายชิ้นงานนะครับ คืองานต่างๆเนี่ยเราสามารถฟาร์มมาขายได้นะครับ ราคาก็ค่อนข้างจะสูงนะ แล้วก็ทำเงินได้เร็วนะครับ ใครที่ไม่ขี้เกียจนะ ใครที่ขยันฟาร์มงานนะแป๊บๆก็ได้เงินหลักแสนละ อ่ะ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ เอฟ สิบเอ็ด เนี่ยจะบอกจุดต่างๆทุกอย่างใน map เลยนะครับผมว่าจุดไหนคืออะไรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดงานนะครับ เป็นไอคอนเห็นไหมที่มีไอคอนสีฟ้าติดอยู่ด้วยนะครับ ก็คืองาน auto นะครับ หรือว่าจะดูข้างซ้ายนะครับ จะลงท้ายด้วยตัว P จะเป็นงาน auto เช่นกันนะครับนะดูไอคอนหรือว่าไม่รู้จุดมันคือจุดไหนมันคืออะไรไอคอนนี้ก็ดูข้างซ้ายต่อครับ มันเป็นรูปเทียบเหมือนกันนะครับ ผมจะแนะนำนะครับเป็นงานหลักๆที่อยู่ในเมืองนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตัดไม้น้ำผึ้งนะครับ แต่ว่างานนี้ครับเป็นยอดฮิตเลย เก็บเห็ดนะครับผมเพราะว่าคนขี้เกียจขับไปตัดไม้นะเพราะว่ามันไกลกับเมืองนิดนึงอะเนาะแต่ว่าเงินดีนะงานตัดไม้เนี่ยเงินดีสุดเลย แต่คนจะไปเน้นกันที่เก็บเห็ดนะที่ผมสังเกต แล้วก็ใกล้ๆเลยนะครับโปเกมอนนะครับใครที่แบบขี้เกียจขับรถเลยนะแบบแบบเดินขายดีกว่านี่ใกล้ๆเลย จุดขายก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จับปลานะครับ เออแล้วก็เอ่อพวกส้มแล้วก็ปลาเนี่ยเอาไว้ขึ้นเอ่อยาปั๊มด้วยนะครับผมเอาสามารถ เอ่อคราฟยาปั๊มที่เอาไว้ชุบชีวิตตัวเองได้นะหรือว่าเอาไว้ให้เพื่อนได้นั่นเอง อ่ะเมื่อเราเกิดมาในเมืองนี้นะครับเงินติดตัวเราก็จะมีอยู่ ห้าหมื่น นะครับพร้อมกับ พรีเมียมนะครับหรือว่า วี ไอ พี เนี่ยสามสิบกว่าวันนะครับผมชิวๆเลย แล้วก็มือถือนะครับทวิตสามารถโพสต์ได้นะครับ สามารถโทรหาเพื่อนได้เช่นกันนะครับผมนะแล้วก็บันทึกเบอร์เพื่อนได้ด้วยนะครับผมนะเป็น list โอเค ไป ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะเอาเงินห้าหมื่นเนี่ยมาซื้อรถนะครับสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นเลยนะผมแนะนำเลยนะรถที่จะซื้อเนี่ยเป็นรถสิบโลนะครับคันนี้นะโลมันจะน้อยนะแต่ว่า speed แม่งโคตรโหดนะ เอาไว้จกปูนเอาไว้เอ่อเหินเล่นหรือว่าขับซิ่งนะครับ ขับเปิด story กันหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับตรงนี้เนาะก็แนะนำคันนี้เลยนะ แรงต้นแรงปลายดีแล้วก็ถึกด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นรถโลนะครับคันนี้นะแนะนำถ้าจะฟาร์มนะครับผมแล้วก็เก็บเงินอีกนิดนึงก็จะได้เจ็ดสิบโลนะครับนะฟรีๆเลยนะสำหรับสายฟรีก็เล่นได้ชิวๆเมื่อเราซื้อรถเสร็จแล้วนะครับก็จะเบิกรถจากตรงนี้ครับผมนะก็จะมีรายชื่อ list ของชื่อรถเรานะครับที่เราซื้อมาจะอยู่ในนี้หมดเลยอ่ะไหนๆพูดถึงเรื่องรถแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขายของหน่อยแล้วกัน รถคันนี้นะครับก็จะเป็นรถ donate นะครับสมรรถนะที่เอ่อ work แล้วก็โอเคมากๆนะครับสำหรับเรื่องเกาะถนนนี่ยกให้เขาเป็นที่หนึ่งเลยครับ คือเวลาเลี้ยวเนี่ยเราสามารถกด spacebar นะครับแล้วมันก็เลี้ยวได้ง่ายนะครับแล้ว smooth มากๆเลย ไอ้คันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนโมเดลใหม่นะครับ ราคาตอนนี้ลดราคาอยู่นะ ครึ่งราคานะครับแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเอ่อตอนนี้มีจองหลายคันแล้วด้วยนะครับ แล้วก็มีคนซื้อไปแล้วก็หลายคันเช่นกันนะ ถ้าหมดโปรนี้ก็คือราคาเต็ม สามร้อย นะครับ ใครที่อยากได้ก็จัดกันได้นะ แล้วก็โลนะครับบรรจุได้เอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบ โลนะครับ สามารถใส่ของได้นะ ชิวๆเลย และจูนถึกนะครับ แรงต้นแรงปลายดี work นะครับ เหมาะสำหรับสายฟาร์มแล้วก็สายจกนะครับในตัวเดียวกัน และอีกคันหนึ่งนะครับก็เป็นรถ donate เช่นกันนะครับ เอ้ยไม่ใช่คันนี้ดิ อันนี้เออคันนี้นะครับ แต่คันนี้จะเป็นอ่าแบบแนวแก๊งๆน่าจะชอบกันนะครับ เพราะว่ามันนั่งได้สี่ที่นั่งนั่นเองนะครับ ไปกันแบบสี่คนทีเดียวนะ ลงแบบเปิด story เล่นคนอะไรเงี้ย เนี่ยซ้อนข้างหลังก็ได้เห็นปะ แล้วก็มีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โลเช่นกันนะครับ speed ต้น speed ปลายก็ สองร้อยแปดสิบ นะครับ จูนถึกให้แล้วด้วยนะครับ เหมือนกับคันนั้นเลย แต่แตกต่างที่ว่านั่งได้หกเอ่อสี่นะไม่ใช่หกเออ นั่งได้สี่คนนะครับ อ่ะไปดูแรง แรงต้นแล้วก็ top speed กันครับ ว่าเท่าไหร่กันเชียว สองร้อยแปดสิบ บวกลบนะครับ พอๆกับคันเมื่อกี้เลยนะครับผม แต่ว่านี่แบบเน้นแบบเป็น Family นะครับ ไปแบบหลายๆคนนะ ลงกันแบบว่าเป็นขโยงอะไรเงี้ย ถ้าสนใจก็ติดต่อทางเพจได้นะครับ จับจองกันได้ ถ้าเกิดว่าเพจเนี่ยผมอ่านแล้วผมไม่สามารถตอบไปได้นะครับ แสดงว่ามีปัญหาที่เพจนะ ให้ทักมาทางไลน์แล้วกันนะครับผม โอเค อ่ะขายของเสร็จแล้ว อ่า เมื่อเราเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ <laughs> เปลี่ยนเรื่องเร็วจัด อ่ะ มาต่อกันเลยนะครับผมสำหรับเอ่อผู้เล่นใหม่นะครับ เมื่อซื้อรถเสร็จแล้วเนาะ ก็คือจุดที่เราต้องไปหลักๆเลยก็คือจุดขึ้นของนะครับ หรือว่า จุดเลเวลนั่นเองนะ เลเวลจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีการขึ้นอาวุธได้ทุกชนิดทุกประเภทเลยนะครับผม ก็ให้เราขับรถเนี่ยไปที่เลเวลได้เลย แล้วก็เงินที่แจกมานะครับ เริ่มต้นนะครับ สามารถขึ้นของได้อยู่แล้วนะครับ สองชิ้นนะไมเบสกับมาเชเต้นะครับ เพราะไม่ต้องใช้ เอ่อทรัพยากรอื่นนะครับ คือเราสามารถกดคลิกเดียวก็ติดเลยนะครับ เนาะ ง่ายมากๆเลย เอาไว้ป้องกันตัวนะครับ เผื่ออ่าโดนหาเรื่องอะไรเงี้ย เราสามารถจะสู้เขาได้นั่นเอง นะ แล้วก็เอ่อกฎนะครับ ก็จะมีอยู่ใน ดิสคอร์ด นะครับ ไปอ่านเพิ่มเติมได้เนาะ หลักๆก็คือผู้เล่นใหม่เนี่ยครับเลเวลหนึ่งนะครับ ยังไม่ให้เปิด story กับคนอื่นนะ หรือว่าถ้าเองไปเปิดแล้วเองโดนโดนเขาตามเรื่องมา โดนสั่งเก็บมาเนี่ย เองก็ต้องรับสภาพตาม story นะครับ เลเวลหนึ่งผมแนะนำว่าให้ขึ้นของแล้วก็เรียนรู้เกมแล้วก็หาจุดฟาร์มไปก่อนนะครับ ให้เลเวลสามเลเวลสี่อะไรเงี้ย ค่อยไปตีค่อยไปนั่นกัน แล้วคนที่เลเวลเยอะกว่านะครับ ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะรังแกเลเวลหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเลเวลหนึ่งเขาไม่ได้ไปทำร้ายเองก่อนนะครับ เองก็ห้ามรังแกเขานะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเพิ่งมาแล้วเขาอยากเรียนรู้เกมแล้วยังไม่เข้าใจเกมเลย แล้วก็โดนไล่ทุบไล่ตีแล้วอันนั้นก็ไม่เอานะ อันนี้มีกฎรองรับทั้งคนเวลหนึ่งแล้วก็คนที่เวลสูงนะครับ มีรองรับกันอยู่ไปอ่าน ดิสคอร์ด ได้เลยนะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดขึ้นของนะครับ ของหลักๆที่ขึ้นได้ก็จะเป็นไม้เบสครับผมอ่า craft ได้เลยเห็นปะแล้วก็มาเชครับถัดมาก็ปากหลามสปาร์ต้าซามูเนี่ยปืนเนี่ยอันนี้ก็หาของมาขึ้นเอานะไล่ลำดับไป และข้างซ้ายนี่จะเป็นเอ่ออาวุธแฟชั่นนะครับแฟชั่นเนี่ยจะบวก damage ที่สูงด้วยนะครับอันไหนที่เอ่อใช้เงินฟ้าเอ่อใช้เงิน craft เยอะๆอันนั้นอะ damage สูงสุดนะครับตรงนี้ก็จุด craft นะครับก็จะเป็นเอ่อ buff ต่างๆนะครับอย่างเช่นเกราะแล้วก็ยาปั๊มนะครับก็หาของไปขึ้นได้นะครับ เนี่ยแปรรูป เหล็กแร่ต่างๆแล้วตรงนี้ก็ขาดไม่ได้เลยก็คือตู้ล็อกเกอร์นั่นเองครับตู้ล็อกเกอร์เนี่ยสามารถฝากของได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าโลนะ ยัดเข้าไปเลยเต็มที่ครับผม อันนี้ผมยัดเข้าไปแล้วก็ระบุจำนวนก็ได้นะครับถ้าเราจะ ใส่แบบที่เยอะๆหรือว่าถอนออกจากที่เยอะๆนะก็ได้เช่นกันนะลากเข้าไปเห็นปะสำหรับคนที่ใจร้อนเนี่ยครับผมใจร้อนมากๆเลยโอ้ย โอ้โหผมขึ้นของแบบขี้เกียจขึ้นแล้วอะแบบขี้เกียจฟาร์มอะ ขี้เกียจทุกอย่างเลยนี่เลยฮะเรามีตัวช่วยครับตัวเลือกสุดท้ายนี่เลยใน เอฟ เก้า เนี่ยจะมีเอ่อทุกๆอย่างให้คุณเลยครับผมไม่ใช่ว่าทุกๆอย่างหรอกก็คือจะเป็นอาวุธอาวุธประเภทไม่ใช่อาวุธนะ อาวุธประเภทมีดแล้วก็ไม้เบสแล้วก็ซามูนะครับผมก็จะเป็นอาวุธแฟชั่นนะครับที่มี damage ค่อนข้างจะโดดเด่นเลยสามารถ donate จัดจองได้นะครับติดต่อทางเพจได้เลยนะครับก็ราคาแบบจากเบาๆถึงราคาสามร้อยนะครับ top สุดก็คือชิ้นละสามร้อย แต่ถูกๆสุดเลยก็คือหกสิบบาทนะครับหรือว่าแปดสิบบาทนั่นเอง สามารถติดต่อเพจมาได้ว่าสนใจ donate อาวุธกาชานะครับเอ้ยไม่ใช่อาวุธกาชา อาวุธ donate เออ และใครอยากฟาร์มของขายฟาร์มเงินขายก็สามารถหามาขายกันได้นะเพราะว่าตอนนี้สังคมมันเริ่มเปิดแล้วครับการค้าขายสำหรับเอ่อพ่อค้าแม่ค้านะครับสามารถหาของมาขายได้เลยเนาะตอนนี้เห็นหมอเริ่มเปิดตลาดกันแล้วแบบ รับของซื้อมาขายไปอู้เกือบชน ถ้าชนมานี่บอกเลยกระจายกระจายโอ้โห นี่ฮะ ผาดโผนแบบชิลๆสบายๆใจนะครับสำหรับคนที่ชอบบินชอบพุ่งนะครับผมแนะนำเลยที่นี่ฮะรองรับคุณอยู่แล้ว แล้วก็ patch ต่างๆนะครับผมก็จะอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับการแก้ bug การแก้ปัญหานู่นนี่นั่นนะครับมีการแก้อยู่ตลอดนะครับผมนะใครที่อยากจะลองเล่นนะครับสำหรับเอ่อ MTA MORGEN CITY นะครับผมก็ลองมาเล่นได้นะครับเซิร์ฟนี้ story ชิลๆฮะแล้วก็ ฟาร์มของง่ายมากอ่ะบอกจุดจกปูนด้วยเลยแล้วกัน ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดจกปูนจุดแรกนะครับก็จะอยู่ที่ลานสเก็ตนะครับรู้จักกันอยู่แล้วเนาะลานสเก็ตและจุดที่สองเนี่ยจะเป็นเอ่อตึกส้มนะครับตึกส้มจะอยู่ตรงนี้นะ สองที่เลยครับผม ลานสเก็ตเนี่ยจะมีที่จกอยู่สองอันนะมีปูนอยู่สองกองนะครับเห็นป่ะขาวๆเนี่ยนั่นคือปูนแต่ลานสเก็ตเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับสำหรับคนที่มาเพื่อแบบจกปูนนะครับไม่ได้มาเพื่อเปิด story นะครับเพราะว่า story เนี่ยจะเกิดที่ลานสเก็ตเนี่ยข้างข้างข้างซ้ายเนี่ยบ่อยนะทุกวันเลยดีกว่าส่วนด้านขวาเนี่ยก็เป็นการจกปูนนะครับและถ้าเกิดว่าใครไปจกปูนแล้วก็กระซวกแทงกันในจกปูนนะครับอันนั้นตำรวจสามารถจับได้นะครับนะก็จะตาม story โดนจับนะครับผมทีนี้เรียบร้อยฮะ นอนคุกเลย จุดที่สองก็จะอยู่ตรงนี้ครับผม ตึกส้มนะครับ ตึกส้มที่เลื่องลือ นี่ จุดจกก็จะอยู่ข้างขวาของตึกนะครับ แล้วก็ข้างใต้จุดเหินเนี่ยที่หนึ่งด้วยครับนะ โอเคนะครับสำหรับเอ่อ MTA MORGEN CITY นะครับ ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกัน ใครอยากลองเล่น ใครชื่นชอบแนวนี้ครับ แนว story ก็มาเล่นกันดูครับ story ไม่เวอร์นะ มีของเอ่อเริ่มต้นให้พร้อมเล่นนะครับผม แล้วก็ใครที่ติดตามนะครับ หรือว่าตามจากคลิปนี้มา ติดต่อรับกาชาฟรีนะครับสองลูกครับผม โอเค ง่ายๆแบบนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน